สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอล ช่องที่เพื่อนๆ คุ้นเคยและติดตามกันอย่างเหนียวแน่น วันนี้เรากลับมาพร้อมกับสกู๊ปพิเศษที่ตั้งใจเตรียมมาเพื่อคอบอลตัวจริงแบบเพื่อนๆ และสกู๊ปในวันนี้ก็คือ
รอยคีน นักสู้ผู้ไม่ยอมแพ้แห่งแดนกลาง ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษ มีนักเตะเพียงไม่กี่คนที่สร้างภาพจำได้ชัดเจนเท่ากับรอยคีน เขาคือกัปตันผู้แข็งแกร่งแห่งสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นดังจิตวิญญาณของทีม ความดุดันในสนามและภาวะผู้นำที่ไม่เคยยอมใครทำให้ชื่อของเขากลายเป็นตำนาน แต่เบื้องหลังความโหดเหี้ยมยังซ่อนเรื่องราวแห่งการต่อสู้ และความมุ่งมั่นอย่างไม่หยุดยั้ง นี่คือเรื่องราวชีวิตของชายผู้ชื่อรอยคีน รอยคีนเกิดที่เมืองคอร์กประเทศไอร์แลนด์ เมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ครอบครัวของเขามีฐานะค่อนข้างยากจน แต่เต็มไปด้วยความรักและการสนับสนุน ตั้งแต่วัยเด็กเขามีความหลงใหลในฟุตบอล และใช้สนามท้องถนนเป็นห้องเรียนแรก ความมุ่งมั่นและใจนักสู้ของเขาเริ่มก่อตัวตั้งแต่ช่วงเวลานั้น คีนเริ่มเล่นฟุตบอลกับทีมท้องถิ่นในคอร์กด้วยพรสวรรค์ที่โดดเด่นเกินวัย เขามีสไตล์การเล่นที่แข็งแรง วิ่งไม่มีหมด และไม่เคยหวั่นเกรงคู่ต่อสู้ ความดุดันนี้ทำให้เขาโดนจับตามองตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น จนกระทั่งได้รับโอกาสก้าวเข้าสู่เส้นทางนักฟุตบอลอาชีพ ทีมแรกที่มอบสัญญาอาชีพให้คีนคือ Nottingham Forest ที่นั่นเขาได้ฝึกฝนภายใต้การดูแลของไบรอัน คลัฟผู้จัดการทีมชื่อดัง คีนเรียนรู้เรื่องระเบียบวินัย และการเล่นฟุตบอลที่เน้นความทุ่มเท ซึ่งกลายเป็นรากฐานสำคัญที่หล่อหลอมให้เขาแข็งแกร่ง การเล่นของคีนที่ Nottingham Forest สร้างความประทับใจให้หลายสโมสรใหญ่ เขาโดดเด่นทั้งการแย่งบอล การควบคุมแดนกลาง และการปลุกใจเพื่อนร่วมทีม ชื่อเสียงของเขาเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ จนถูกจับตามองจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในเส้นทางอาชีพของเขา ปีคริสต์ศักราช หนึ่งเก้าเก้าสาม รอยคีนย้ายมาสู่โอลด์แทรฟฟอร์ด เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเชื่อมั่นว่าเขาคือทายาทในแดนกลางของทีม ค่าตัวในเวลานั้นสูงเป็นประวัติการณ์สำหรับนักเตะอังกฤษ และคีนก็ไม่ทำให้ผิดหวังด้วยการแสดงผลงานอันแข็งแกร่งทันที ในสนามคีนคือคนที่ไม่เคยออมแรง และไม่เคยกลัวการปะทะ เขาสามารถควบคุมเกมแดนกลางได้อย่างสมบูรณ์ การเข้าสกัดอันดุดัน และการตะโกนปลุกใจเพื่อนร่วมทีม คือภาพจำของเขา สิ่งเหล่านี้ทำให้แฟนบอลต่างยกย่อง และเกรงขามในเวลาเดียวกัน ไม่นานนัก คีนก็ได้รับปลอกแขนกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาไม่ใช่กัปตันที่ใช้เพียงคำพูด แต่ใช้การกระทำในสนามเป็นแบบอย่าง ไม่ว่าจะเหนื่อยล้าหรือเจ็บแค่ไหน เขาก็สู้จนจบเกม สิ่งนี้ทำให้เพื่อนร่วมทีมศรัทธา และยกให้เขาเป็นผู้นำตัวจริง หนึ่งในเกมที่เป็นตำนานคือรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับยูเวนตุส และตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก คีนถูกใบเหลืองจนฉวดนัดชิง แต่เขายังคงเล่นด้วยหัวใจเกินร้อย และทำประตูสำคัญที่พาทีมพลิกเข้าชิง ก่อนจะคว้าแชมป์ประวัติศาสตร์ในปีนั้น คีนไม่เพียงเป็นผู้นำของสโมสร แต่ยังรับใช้ทีมชาติไอร์แลนด์ด้วย เขาคือกำลังหลักของทีมชาติในหลายทัวร์นาเมนต์สำคัญ แม้จะมีปัญหากับสมาคมฟุตบอลไอร์แลนด์ในภายหลัง แต่ไม่มีใครปฏิเสธได้ถึงความทุ่มเทที่เขามีต่อบ้านเกิด ความสัมพันธ์ระหว่างคีนกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กิวสันเต็มไปด้วยทั้งความเคารพและแรงปะทะ ทั้งสองมีบุคลิกแข็งกร้าว และไม่เคยยอมอ่อนข้อให้ใคร สิ่งนี้ทำให้พวกเขาสามารถผลักดันกันได้จนทีมประสบความสำเร็จ แต่ก็เป็นเชื้อเพลิงให้เกิดการปะทะคารมที่รุนแรงอยู่บ่อยครั้ง นอกจากความสำเร็จ คีนยังขึ้นชื่อเรื่องการปะทะกับนักเตะคู่แข่ง เหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุดคือ การเข้าสกัดอัลฟอิงเก้ฮาลันจนเจ็บหนัก เหตุการณ์นี้กลายเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในอาชีพของเขา และย้ำภาพลักษณ์ความโหดเหี้ยมของกัปตันรายนี้ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทำให้คีนเป็นตำนานไม่ใช่แค่ความโหด แต่คือความมุ่งมั่นและความทุ่มเทที่ไม่มีใครเทียบได้ เขาคือคนที่พร้อมวิ่งไม่มีหยุด พร้อมสู้เพื่อทีมตลอด เก้าสิบ นาที และไม่เคยยอมปล่อยให้คู่แข่งครองความได้เปรียบง่ายๆ ช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคีนคือยุคทริปเปิลแชมป์ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เขาคือหัวใจสำคัญของทีมที่คว้าแชมป์ลีก เอฟ เอ คัพและแชมเปี้ยนส์ลีก บทบาทของเขาในแดนกลางคือแรงผลักดันสำคัญของความสำเร็จ และทำให้เขากลายเป็นตำนานที่แฟนบอลไม่มีวันลืม ตลอดเส้นทางในพรีเมียร์ลีก คีนคว้าแชมป์ลีกถึง เจ็ด สมัย เขายังคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพและแชมป์ระดับประเทศอีกมากมาย ทุกถ้วยรางวัลล้วนมีร่องรอยเหื่อและเลือดที่เขาทิ้งไว้ในสนาม เป็นเครื่องยืนยันถึงการเป็นนักสู้ตัวจริง แม้จะเป็นกัปตันที่เข้มงวด แต่คีนก็มีบทบาทในการพัฒนาเพื่อนร่วมทีมรุ่นใหม่ เขาผลักดันและกระตุ้นนักเตะดาวรุ่งหลายคนให้ก้าวขึ้นมาสู่แถวหน้า แม้บางครั้งจะดูโหดร้าย แต่ทั้งหมดคือความหวังดีเพื่อให้ทีมแข็งแกร่งขึ้น นี่คือหนึ่งในคุณค่าที่หลายคนจดจำ แต่ความดุดันและตรงไปตรงมาของคีนก็นำไปสู่ปัญหาหลายครั้ง การวิจารณ์เพื่อนร่วมทีม และการไม่พอใจกับสโมสรทำให้เขามีความขัดแย้งที่ยากจะประสาน และนี่คือต้นเหตุที่นำไปสู่การอำลาทีมในที่สุด ปี สองพันห้า คีนตัดสินใจอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากมีความขัดแย้งอย่างรุนแรงกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กิวสัน เขาย้ายไปเล่นกับเซลติกในสกอตแลนด์ ก่อนจะตัดสินใจแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการ การอำลายูไนเต็ดไม่ทำให้ชื่อเสียงของคีนลดลง เขายังคงเป็นที่เคารพของแฟนบอลและนักเตะทั่วโลก ภาพจำของเขายังคงชัดเจนว่าเป็นกัปตันผู้แข็งแกร่ง และเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีอิทธิพลที่สุดของยุคพรีเมียร์ลีก หลังเลิกเล่น คีนหันมาทำงานด้านการเป็นผู้จัดการทีม และผู้ช่วยโค้ช เขาเคยคุมซันเดอร์แลนด์และมีบทบาทกับทีมชาติไอร์แลนด์ แม้เส้นทางการเป็นผู้จัดการทีมจะไม่รุ่งเรืองเท่ากับการเป็นนักเตะ แต่ก็ยังคงสะท้อนถึงความรักในฟุตบอลที่ไม่เคยเลือนหาย คีนยังทำงานเป็นนักวิเคราะห์ฟุตบอลในสื่อต่างๆ น้ำเสียงตรงไปตรงมา และการวิเคราะห์อย่างดุดันยังคงเป็นเอกลักษณ์ เขาไม่เคยลังเลที่จะพูดสิ่งที่คิด แม้จะสร้างความไม่พอใจก็ตาม สิ่งนี้ทำให้เขายังคงเป็นที่จับตามองของแฟนบอลเสมอ ในชีวิตส่วนตัว คีนเป็นคนรักครอบครัวอย่างมาก แม้ภาพลักษณ์ในสนามจะดุดัน แต่ในบ้านเขาคือคนอบอุ่น ครอบครัวคือแรงผลักดันสำคัญที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมด และเป็นที่พักพิงของเขาในวันที่เหนื่อยล้า รอยคีน คือสัญลักษณ์ของความไม่ยอมแพ้ เขาไม่เคยกลัวการเผชิญหน้ากับใครทั้งนั้น ทุกเกมที่ลงเล่นคือสงครามที่เขาทุ่มเททุกสิ่ง นี่คือสิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นตำนานที่ยากจะเลือนหาย แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงจดจำคีนในฐานะกัปตันผู้แข็งแกร่ง เสียงตะโกนสั่งการและการเข้าสกัดหนักหน่วงยังคงตราตรึง เขาคือผู้ปลุกไฟในหัวใจเพื่อนร่วมทีมเสมอ และเป็นผู้นำที่สโมสรภาคภูมิใจ แม้เวลาจะผ่านไปหลายปี แต่ชื่อของรอยคีนยังคงถูกกล่าวถึง เขาคือแรงบันดาลใจให้กับนักเตะรุ่นหลังมากมาย เรื่องราวของเขาคือบทเรียนแห่งความมุ่งมั่นและความกล้า และคือภาพแทนของคำว่า ผู้นำที่แท้จริง ความสำเร็จของคีนไม่ใช่ถ้วยรางวัลหรือสถิติ แต่คือการเป็นนักเตะที่ลงสนามด้วยหัวใจเต็มร้อยทุกครั้ง เขาคือแบบอย่างของการทุ่มเทและความเป็นมืออาชีพ สิ่งเหล่านี้คือมรดกที่เขาทิ้งไว้ให้โลกฟุตบอล รอยคีนอาจไม่ใช่นักเตะที่เล่นสวยงามที่สุด แต่เขาคือกัปตันผู้แข็งแกร่งที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ฟุตบอล เขาคือสัญลักษณ์ของการสู้จนหยดสุดท้าย เรื่องราวของเขาคือแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันจางหาย และจะถูกจารึกไว้ในฐานะตำนานตลอดกาล
สำหรับสกู๊ปพิเศษในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าหากเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ และถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ